สวัสดีครับพี่น้องครับ ขณะนี้ เวลาเก้านาฬิกานะครับ ฝนตกเมื่อคืนตลอดทั้งคืน เพิ่งซาซาลงเมื่อ เวลาแปดนาฬิกากว่าๆนะครับดูน้ำข้างบนนะครับน้ำบนภูกระดึงล้นอ่างแล้วนะครับ ขอให้ พี่น้องที่อยู่ด้านล่างระมัดระวังน้ำท่วมด้วยนะครับ ฝนตกวัดปริมาณน้ำฝนได้ยอดเขา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่ามิลลิเมตรนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ดูอ่างเก็บน้ำนะครับล้นโอ้โห น่ากลัวมาก นะครับ ล้นเลยนะครับล้นสันอ่างเลยนะครับแต่ พี่น้องไม่ต้องห่วงครับอ่างนี้แข็งแรงครับ แต่ขอให้ระมัดระวังน้ำท่วมด้วยนะครับอยู่ด้านล่าง เนี่ยก็เริ่มเริ่มจะลดลดลงนิดหน่อยแล้วนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะ น่าจะลดลงกว่านี้ครับถ้าฝนไม่มาเพิ่มนะครับ